พี่ทอมครับพี่มีเทคนิคเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองไหมครับ
ถ้าเราเป็นคนที่เก่งหรือเชี่ยวชาญในการทำอะไร เราจะมีความมั่นใจในการทำสิ่งนั้นจริงไหมเหมือนถ้าเราร้องเพลงเก่ง ให้เราขึ้นไปร้องเพลงโชว์บนเวที เรากล้าแน่นอน แต่ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ คุณว่าระหว่างความกล้ากับความเก่งอะไรมาก่อนกัน ความกล้าคือการฝึกทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ถนัดเพื่อให้เราเก่งในอนาคต โดยส่วนตัวพี่เชื่อว่าความกล้าจะมาก่อนความเก่ง ถามว่าทุกวันนี้คนหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยทำไมเราดูพูดเก่ง จริงๆเราพูดโคตรไม่เก่งเลย เพราะสมัยที่เราเป็นเด็กอยู่ม สองอ่ะอาจารย์ภาษาไทยให้เราไปยืนเล่านิทานหน้าห้อง แล้วเราไม่ได้ ยิ่งเราไม่ได้ ยิ่งเราไม่รู้เรื่อง เพื่อนร่วมห้องเนี่ยหัวเราะกันท้องแข็งเลย เรายิ่งเป็นปมด้อยว่าการพูดหน้าห้อง การพูดต่อหน้าคน Public Speaking เนี่ยเป็นสิ่งที่เราแบบกลัวมากเป็นปมด้อยเลย แต่พอเราต้องมาทำงานจริงๆเนี่ยเรารู้ว่างานเนี่ยเราต้องพูด เรารู้เลยว่าโอเค เราไม่เก่ง แต่ความกล้ามาก่อนความเก่ง เราฝึกซ้อม เราซุ่มซ้อม เราแบบอ่านหนังสือ เราแบบเตรียมตัวอย่างดีมาก เราขึ้นไปพูดบนเวทีต่อหน้าคนดีไหม ไม่ดีแน่นอน แต่เราก็ฝึกเราก็พยายามต่อเนื่องเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอะครับ ร่างกายเราเนี่ยเขาบอกว่ามันมี muscle memory ก็คือแบบมันเริ่มเคยชิน มันเริ่มคุ้นเคย จนเราเริ่มจับจังหวะได้ เราเริ่มพูดโอเคขึ้นดีขึ้น นั่นแหละวันหนึ่งเราก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้น แต่ช่วงเส้นทางระหว่างความกลัวจนเราเก่งอะมันเป็นเส้นทางที่แบบมีความไม่มั่นใจเนี่ยอยู่ยาวพอสมควรนะ แต่ต้องเดินผ่านไปให้ได้พอเราเห็นว่าจุดหมายปลายทางเป็นยังไง เพื่อนๆก็ลองดูครับ รู้ก่อนตอนนี้ ดีกว่ารู้ตอนหลังครับ